ตรงนี้นะครับก็เป็นหลังคา กระเบื้องนะครับที่แตกร้าว ก็จะมีปัญหาตอน ฝนตกเนี่ยครับทำให้มันรั่ว ก็เดี๋ยวเราหาวิธีการอุดกันเลยครับ
สวัสดีครับ ช่องจากไข่เกษตรชาวบ้านครับ วันนี้ก็จ่าก็พา พี่ๆท่านผู้ชมเข้ามาชมในช่องของจ่านะครับ ก็วันนี้จ่ามีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะนำมาบอกให้เพื่อนๆได้เผื่อไว้ใช้งานนะครับ ในการที่เราจะอุดหลังคาสังกะสีหรือหลังคากระเบื้องที่ชำรุดที่มีรอยรั่วหรือรอยแตกร้าวนะครับ ก็เป็นหลังคาสังกะสีแบบนี้ครับ ก็บางครั้งเราใช้งานเป็นเวลานานนะครับ ก็ทำให้เกิดการชำรุดได้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ เราจะใช้ก็เป็นวัสดุที่มันเหลือที่ราคามันไม่ได้แพงแต่ละเราก็เอานำมาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ก็เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้อุดก็จะมี กระเบื้องสังกะสีเนี่ยครับ ก็ที่มันรั่วๆนะครับ เราก็จะอุดก็อุปกรณ์ก็จะมีโฟมเนี่ยแหละครับ โฟมก็โฟมเหลือๆจากกล่องที่เขา ใส่ ของมานะครับ ก็เอามาใช้เป็นอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีทินเนอร์ครับที่ใช้เป็นส่วนผสมทินเนอร์ หรือถ้าท่านผู้ชมไม่มีทินเนอร์ก็ใช้น้ำมันเบนซิน หรือน้ำมันสนก็ได้ครับ อันนี้ก็เหลือๆครับ ก็เอามาใช้ในการผสมนะครับ ทินเนอร์นะครับ ลงไปในถ้วยนะครับ ก็ถ้า ใช้เยอะก็ผสมเยอะนะครับ แล้วเราก็ใส่โฟมนะครับเนี่ยหัก หักเป็นชิ้นนี้นะครับ เนี่ย ใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยเวลาเขาโดนทินเนอร์นะครับ โฟมเขาก็จะละลายอย่างนี้ นะครับ มันเหนียวได้ที่แล้วเราก็ เอาไปอุดรอยรั่วเนี่ยครับ ตามสังกะสีเนี่ย ที่มีรอยรั่วนะครับ เราก็ ใช้ โฟมที่เราผสมแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับ อุดเลยครับ อาจจะไม่ถนัดนะครับก็ ใช้เนี่ยครับ ถุงครับ ใช้ ถ้าใช้มือก็เดี๋ยวจะเปื้อนติดไปนะครับอันนี้ครับ ป้ายเลยครับ ป้ายตรงที่ รูเลยครับ ตรงไหนที่ มี รอยรั่วนะครับ เราก็ เอาอุดไปเลยครับ นะครับ นี่นะครับ เราก็อุดใส่ลงไปแบบนี้นะครับ อุดใส่รูไปแบบนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวรอเขาแห้งครับ นี่ อุดใส่ตรงรอยรูรั่วไปเลยนะครับ เป็นรอย กระเบื้องแตกเนี่ยครับ เนี่ยกระเบื้องแตกแบบนี้นะครับ เวลาโดนฝนก็ ทำให้รั่วนะครับ เราก็ ใช้เนี่ยครับ โฟมเนี่ยครับจัดการเลยครับ เดี๋ยวพอเขาแห้งก็เขาจะเหมือนพลาสพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปตามรอยครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับที่เราทาไว้ก็เริ่มแข็งนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เริ่มแข็งตัวแล้วครับ นี่จากที่เรา อุดไว้นะครับ นี่ อันนี้ครับ นี่แข็งตัวแล้วครับนี่อย่างนี้ก็ใช้งานได้เลยครับ นี่ที่อุดไว้นะครับ นี่ก็หลังจากที่เราทิ้งเขาไว้นะครับก็ ใช้โฟมนี่แหละครับ อุดนะครับนี่ ตอนนี้ก็เขาเริ่มแห้งแข็งตัวแล้วครับ เห็นนะครับ ทิ้งเขาไว้จนเขาแห้งแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับสำหรับ หลังคาสังกะสีแล้วก็หลังคากระเบื้องนะครับที่มีรูรั่วก็นำอุปกรณ์แบบนี้นะครับ มาใช้ในการอุดรั่วเขานะครับ ก็สำหรับวันนี้ จากไข่นะครับ ก็นำเทคนิคดีๆ แบบนี้มาฝากให้ กับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ยังไงช่วยฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้จ่าด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ่าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ